สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Raotham Channel เราอยากเล่น HokkoLife Part ยี่สิบเก้า ครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็ตื่นเช้ามาในบ้านของเรานะครับ วันนี้ชายหาดก็ดูเงียบสงบเหมือนเดิมครับผม ไม่เคยจะมีอะไรนะครับ เราจะเข้าไปในหมู่บ้านกันดีกว่าครับผม เราก็จะตัดไม้นะครับจากฝั่งนี้นะครับผม เนื่องจากไม้ต้นใหญ่แล้วนะครับ เราทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะข้ามฝั่งนะครับ ไปตัดไม้ที่เราปลูกไว้นะครับผม ตัดให้หมดครับ ตัดให้หมด เมื่อตัดหมดแล้วเราก็วิ่งเก็บนะครับ เรียบร้อยครับผม เราก็ตัดที่เหลือนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไม้เทพครับผม ไม้เทพ ไม้เทศต้นหนึ่งครับ เราเจอเชฟครับ เดี๋ยวไปคุยเขาสักครู่ครับ เขามี quest ให้เราครับผม เขาให้เราไปหาโอเว่นครับ เขาจะฝากผีเสื้อให้โอเว่นครับผม เราก็ตอบรับไปเลยนะครับ เราก็ตัดไม้ต่อไปนะครับผม ลองแวะไปหาโอเว่นที่บ้านดูนะครับ ว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ ไม่อยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเจอเราค่อยเอาผีเสื้อให้เขานะครับผม เราจะข้ามกลับไปเวิร์กช็อปกันนะครับ โอ้ ต้นไม้หน้าเวิร์กช็อปโตแล้ว เราก็แวะตัดก่อนนะครับผม เมื่อเก็บไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเวิร์กช็อปกันนะครับ เรียบร้อยครับ เข้าเวิร์กช็อปกันเลยครับผม เราจะ craft ไม้นะครับผม เพื่อจะไปทำเก้าอี้นะครับ เราก็เริ่ม Copy เก้าอี้กันเลยครับผม เรียบร้อยครับ เราก็จะเข้าไปในเมืองไปขายของกันนะครับผม เมื่อกี้เราเห็นโอเว่นแล้วครับ เดี๋ยวก็ออกมาค่อยให้ครับ เพราะตอนนี้กระเป๋าเราเต็มอยู่นะครับ เราก็ขายของไปก่อนครับ โอ้ ใน shop มีขายดอกไม้ขายครับ เราก็ซื้อไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีใครให้ quest เรานะครับผม ออกมาคุยกันเลนแป๊บนึงครับว่ามีอะไรไหม เลนไม่มีครับ เราแวะหาโอเว่นเลยครับผม เรียบร้อยครับ เราก็จัดการ quest ของเชฟเรียบร้อยแล้วครับผม เขาจะให้เสื้อเราครับ เสื้อสีชมพูนี่ครับ ได้ quest มาส่วนใหญ่ได้แต่เสื้อผ้านะครับผมไม่เคยได้อย่างอื่นเลยครับ ลองคุยกับเลนดูครับ quest ของเลนก็ยังไม่เสร็จนะครับผม เพราะว่าเขาไม่รับกระถางดอกไม้เรานะครับผม ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปขายคืนนะครับผม แต่ยังแก้ quest เลนไม่ได้นะครับ ที่ตกแต่งภายในนี่ครับ วอลเปเปอร์ครับ นี่ครับ ตกแต่งภายใน วอลเปเปอร์หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม คุยกับเลนสักครั้งครับ จะได้ไหม ก็ไม่ได้ครับ ก็ยังไม่รับครับผม ทั้ง วอลเปเปอร์ ทั้งกระถางดอกไม้ก็ไม่เอาสักอย่างนะครับ จะเอาอะไร เอากระถางใหญ่นี้หรือเปล่าครับ คุยอีกครั้งครับ ก็ยังไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไรครับ เข้าหมู่บ้านดีกว่าครับ หาโอเลนเดอร์ครับ ว่าสามอย่างนี้จะตอบ quest เขาได้หรือเปล่านะครับผม โอเลนเดอร์อยู่ไหนเนี่ย พวกตัวละครในเกมนี้เขามีจุดเดินที่ไม่แน่นอนครับ โอเลนเดอร์อยู่นะครับ เราไปหาโอเลนเดอร์ครับ จะได้ตอบ quest เขาไหม ก็ยังไม่ได้ครับ นี่ครับ ไม่ได้ครับ ตกแต่งภายในยังแก้อะไรไม่ได้ครับผม ก็ต้องหาทางต่อไปนะครับผม ลองแวะไปดูในบ้านโอเลนเดอร์ดูครับ ว่าเขาขาดอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม ไม่รู้จะทำยังไงครับตอนนี้ ก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ค่อยๆแก้ไปครับ เจอลิลลี่ครับ แวะคุยกับลิลลี่สักครู่ครับ ลิลลี่ไม่มีอะไรครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าเมืองเอาของที่ซื้อมาไปคืนที่ shop นะครับผม เมื่อมันใช้ไม่ได้เราก็คืนเขานะครับ ไว้หาโอมาสักครู่ครับ โอ้ เราเจอโยโย่ครับผม โยโย่ โยโย่เป็นหมาป่าครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะมาอยู่ที่นี่ครับผม คุยกับปี๊บ ปี๊บไม่มีอะไรครับผม แล้วก็เข้าไปในช็อปเพื่อขายของคืนนะครับ เรายังตอบ quest เลนของของเลนไม่ได้นะ ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เราคุยกับกิโก้ครับ กิโก้มี quest ครับผม กิโก้ต้องการให้เรา เขาต้องการสีย้อมผ้าเจ็ดกระป๋องครับ สีขาว เราก็ตอบตกลงไปเลยนะผม สีย้อมผ้าเจ็ดกระป๋องก็ต้องใช้หัวเชื้อน้ำยาย้อมผ้านะครับผม เราไม่มีนะครับ เราก็ต้องไปซื้อก่อนนะครับ เราก็เข้าช็อปซื้อหัวเชื้อน้ำยาย้อมผ้าก่อนนะครับผม เขาต้องการแค่เจ็ดกระป๋องครับ เรากดเพลินไหมครับ แล้วมันกลับมาไม่ได้ครับ ต้องเริ่มใหม่ เรียบร้อยครับ โอ้ เราเจอฟิออเร่ครับ แวะคุยกับฟิออเร่สักครู่ครับ ฟิออเร่ไม่มีอะไรครับผมเมื่อต้องการสีขาวเราก็ต้องมีชอล์กด้วยนะครับ ชอล์กก็คือได้จากหินที่ริมชายหาดนะครับผม เราก็จะกลับไปที่ชายหาดกันนะครับ เราก็ทุบหินครับเพื่อจะเอาชอล์กครับผมมันไม่มีหินเหลือแล้วครับ เราก็ต้องรอไปก่อนนะครับผม ก็เป็นพรุ่งนี้ครับผม ครับ ไม่น่าจะมีเหลือแล้วครับผม เจ็ดกระป๋องนะครับ เราไม่พอครับผม เราก็กลับเข้าบ้านเราดีกว่าครับผม และแล้วก็จบคลิปในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ